สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ช่องคนบ้าบอลติดสนามทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมาในวันที่ สาม กันยายนนะครับ สองห้าหกสาม ครับ วันนี้ผมจะมาสรุป ข่าวตลาดซื้อขายนักเตะประจำวันนะครับ และข่าวลือทั่วไปนะครับ เอาละครับ ผมมากันที่ข่าวแรกกันเลยนะครับ ล่าสุดนะครับแมนยูเนี่ยมีการติดต่อไปทางเอเย่นของเตียโก อากันตาล่านะครับกองกลางทีมชาติสเปนของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเนี่ย เพื่อหวังดึงตัวมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ครับโดยบาเยิร์นเนี่ยต้องการค่าตัวอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์นะครับหรือประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านบาทครับซึ่งก่อนหน้านี้อากันตาล่าเนี่ยมีข่าวกับลิเวอร์พูล มาก็ประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์นะครับแต่ก็ไม่มีแนวโน้มนะครับที่ลิเวอร์พูลเนี่ยจะจ่ายค่าตัวประมาณนี้ได้ซึ่งผมก็คิดว่าค่าตัวก็ไม่ได้แพงนะครับซึ่งสตาร์ระดับนี้ก็น่าจะ เซ็นได้นะครับแต่ล่าสุดเนี่ยแมนยู ได้ติดต่อไปทางเอเย่นของนักเตะแล้วนะครับโอเคครับเรามากันที่ข่าวที่สองครับเป็นข่าวของไดยอดอุปาเมกาโน่ครับกองหลังทีมชาติฝรั่งเศสของอาร์เบไลซิกเนี่ย ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าผมต่อสัญญาฉบับใหม่กับไลซิกเนี่ยเพราะผมรู้สึกดีกับเพื่อนร่วมทีมและโค้ชนะครับ แต่มันก็เป็นเรื่องจริงนะครับที่ผมพูดคุยกับหลายสโมสรนะครับแต่ผมไม่ได้รีบร้อนอะไรครับแล้วเรามาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตนะครับซึ่งถ้าอุปาเมกาโน่ออกมาพูดอย่างนี้นะครับผมก็ไม่รู้ว่าว่าดีลนี้จะเป็นยังไงเพราะล่าสุดกับเขาเพิ่งต่อสัญญาไปถึงปี สองพันยี่สิบสาม นะครับซึ่งโอกาสที่เขาจะย้ายมาแมนยูก็มีนะครับถ้าแมนยูกล้าฉีกสัญญานะครับเราก็มาอัปเดตดีลนี้กันอีกทีครับ เอาละครับเรามากันที่ข่าวที่สามมาอันนี้ก็เป็นข่าวที่ก่อนหน้านี้ก็ผมก็เคยทำข่าวลงไปนะครับล่าสุดอะ แมนยูได้เปิดการเจรจากับม้าลายยูเวนตุสเรียบร้อยนะครับเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการคว้าตัวดักลาสคอสตาครับ ปีกชาวบราซิลเนี่ยมาเสริมความแข็งแกร่งในช่วงซัมเมอร์นี้เลยนะครับ โดยมองไปอีกหนึ่งทางเลือกนะครับหากชวด คว้าตัวเป้าหมายอย่างจาดอนซานโชครับซึ่งล่าสุดเนี่ยทาง สื่อสำนักพิมพ์ต่างประเทศก็ได้รายงานมานะครับว่าตอนนี้จาดอนซานโชเนี่ยดีลยังไม่ล่มครับยังมีการเจรจากันอย่างต่อเนื่องเพื่อปิดดีลนี้ได้ครับซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ย แมนยูอาจจะยอมจ่ายหนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรครับเพื่อแลกกับซานโชครับ เอาละครับเรามาที่ข่าวเลียวเนลเมสซี่นะครับกองหน้าของทีมชาติอาร์เจนตินาเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาเนี่ย ล่าสุดครับสื่อจาก Daily Record นะครับรายงานว่า สามารถบรรลุข้อตกลงสัญญาส่วนตัวกับ City Football Group นะได้แล้วนะครับเจ้าของทีมของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ย สโมสรของอังกฤษนะครับด้วยสัญญาห้าปีครับโดยจะทำสัญญาเล่นกับเรือใบสีฟ้าเนี่ยสามปีนะครับและเล่นให้กับทีมในเครือเดียวกันอย่าง นิวยอร์กซิตี้ เอฟ ซี นะครับทีมในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐอีกสองปีครับ แต่ยังเหลือเรื่องค่าตัวที่ต้องตกลงกับบาร์ซ่าให้ได้ครับถ้าดีลนี้ลุล่วงครับ จะทำให้เมสซี่เนี่ยเป็นมหาเศรษฐีย่อยๆครับจะได้ค่าเหนื่อยอยู่ที่หกร้อยยี่สิบสามล้านปอนด์ครับก็คูณสี่สิบไปครับประมาณ สองหมื่นหกพัน ล้านบาทครับ ตลอดสัญญาห้าปีครับที่เล่นให้กับทั้งสองทีมครับก็เอาง่ายๆว่าถ้าสมมุติว่า ประมาณว่าถ้าคิดเป็นนาทีครับเท่าที่ผมฟังมาจากกูรูทั่วไปครับนาทีหนึ่งอ่ะเมสซี่จะได้หนึ่งวินาทีอ่ะเมสซี่ได้เงินอยู่ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม หนึ่งร้อยเก้าสิบสามบาทไทยครับ คือถ้าสมมติว่าเมสซี่เดินไปซื้อขนมครกแล้วเดินกลับมาอย่างเงี้ย ใช้เวลาประมาณสักสองนาทีอย่างเงี้ย โอ้เมสซี่จะได้เงินเกือบนะครับอ่า สามพันแปดร้อย บาทนะครับสองนาทีเนี่ยเหมือนไปขี้ครับเดินไปขี้อะไรประมาณนี้ครับโอ้โห มหาศาลครับโอเคครับเรามากันที่ดีลต่อไปครับเป็นดีลของ อ่าเอเวอร์ตันครับล่าสุดเนี่ยสกายสปอร์ตอย่างฟาบิซิโอโรมาโน่ครับนักข่าวของสกายสปอร์ตอิตาเลีย ล่าสุดเนี่ยทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันเนี่ยได้ปิดดีลฮาเมสโรดิเกสเรียบร้อยนะครับกองกลางตัวรุกของราชันชุดขาวเรอัลมาดริด โดยเซ็นสัญญากันสามปีนะครับโอ้โหตัวนี้ผมบอกตรงอย่างให้แมนยูซื้อมากนะแต่แมนยูไม่ซื้อนะครับ เรามาที่ข่าวของดีลต่อไปครับเป็นดีลของปืนใหญ่อาร์เซนอลครับล่าสุดประกาศยืนยันคว้าตัวกาเบรียลมาการเยสแล้วนะครับกองหลังชาวบราซิลมาจากลิวครับสโมสรในลีกเอิงฝรั่งเศสเรียบร้อยแล้วครับ ด้วยค่าตัวยี่สิบเจ็ดล้านปอนด์ครับหรือประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านบาทค่าตัวก็เท่าๆกับอากันตาล่าครับ เซ็นสัญญาร่วมงานกันระยะยาวครับโดยสวมเสื้อหมายเลขหกครับ โอเคครับ เรามากันที่ข่าวสุดท้ายครับเป็นข่าวของเซบีย่าเนี่ยล่าสุดเนี่ยประกาศคว้าตัวอีวานลาคิติชครับกองกลางทีมชาติโครเอเชียของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนามาร่วมทัพเรียบร้อยแล้วครับด้วยค่าตัวเบื้องต้นที่ หนึ่งจุดห้า ล้านยูโรครับหรือประมาณ ห้าสิบห้า ล้านบาทเองครับโอ้โหถูกมากเลยครับ เซ็นสัญญาร่วมงานกันสี่ปีครับโดยถือเป็นการคืนถิ่นเก่าเนื่องจากดาวเตะวัยสามสิบสองเนี่ยเคยค้าแข้งอยู่กับเซบีย่าระหว่าง สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสี่ ครับ โอเคครับสรุปข่าวนักเตะรายวันวันนี้มีเท่านี้ครับใครชอบคลิปนี้ครับ ผมกราบเลยครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องผมด้วยนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ